จะไม่พลาดการติดตามมิวสิกวิดีโอใหม่ๆและกิจกรรมความเคลื่อนไหวของแกรมมี่โกได้ก่อนใครที่ YouTube Channel GMM Grammy Go Official กดเลย